จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดกาญจนบุรีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 และโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 17:30 น. ณ วัดทิพย์สุคนธาราม ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดกาญจนบุรีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 และโครงการวิปัสสนา เพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางสมมาตรคำถนอมวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ พร้อมด้วยนางสาวเบญจวรรณฟักแก้ว นายอำเภอห้วยกระเจาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนชาวอำเภอห้วยกระเจาเข้าร่วมโครงการ จังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดกาญจนบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยบูรณาการร่วมกับโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม อีกทั้งเพื่อให้วัดศาสนสถานสถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆนำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาส่งเสริมการพัฒนาทางจิตใจให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทำให้มีจิตที่สงบมั่นคง มีสติ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนที่เป็นพสกนิกร ภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
บาท ปกเกล้าปกกระหม่อมบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคล วัน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล ถวายพระราชกุศล แด่ใต้เพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ 28 กรกฎาคม 2567